สิ่งใดทำให้มนุษย์ต้องไปเกิดในนรก และพระยายมพูดอะไรบ้างกับสัตว์ที่ไปเกิดในนรก พระพุทธเจ้ากล่าวว่า เปรียบเหมือนเรือนสองหลังมีประตูตรงกัน บุรุษผู้มีตาดีหรือผู้มีปัญญาตรัสรู้แล้ว ยืนอยู่ระหว่างกลางเรือนทั้งสองหลังนั้น หรือโลกนี้กับโลกหน้า ปรโลก สวรรค์ นรก เห็นมนุษย์กำลังเข้าเรือนบ้าง กำลังออกจากเรือนบ้าง กำลังเดินมาบ้าง กำลังเดินไปบ้าง ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เราย่อมมองเห็นหมู่สัตว์กำลังจุติ กำลังอุบัติ เลว ประณีต มีผิวพรรณดี มีผิวพรรณทราม ได้ดี ตกยาก ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ ล่วงจักษุของมนุษย์ ย่อมทราบชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมได้ว่า สัตว์ผู้มีกำลังเป็นอยู่เหล่านี้ ประกอบไปด้วยกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ไม่ติเตียนพระอริยะ เป็นสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกต้อง เชื่อมั่นกรรมด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิ เมื่อตายไปแล้ว เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ก็มี บังเกิดในหมู่มนุษย์ก็มี ส่วนสัตว์อีกพวกที่กำลังเป็นอยู่เหล่านี้ ประกอบด้วยกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ติเตียนพระอริยะ เป็นมิจฉาทิฏฐิ เชื่อมั่นกรรมด้วยอำนาจแห่งมิจฉาทิฏฐิ เมื่อตายไปแล้ว เข้าถึงเปรตวิสัยก็มี เข้าถึงกำเนิดเดรัจฉานก็มี เข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรกก็มี ภิกษุทั้งหลาย เรานายนิรยบาลจะจับสัตว์นั้น ที่ส่วนต่างๆของแขนไปแสดงแก่พระยายมว่า ข้าแต่พระองค์ บุรุษนี้ไม่ปฏิบัติชอบในมารดา ไม่ปฏิบัติชอบในสมณะ ไม่ปฏิบัติชอบในพราหมณ์ ไม่อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุล ขอพระองค์จงลงอาญาแก่บุรุษนี้เถิด ภิกษุทั้งหลาย พระยายมจะปลอบโยน เอาอกเอาใจ ไต่ถามถึงเทวทูตทั้งห้ากับสัตว์นั้นว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้เห็นเทวทูตทั้งห้าปรากฏในหมู่มนุษย์บ้างหรือ สัตว์นั้นตอบว่า ข้าพเจ้าไม่เห็นเลย พระยายมถามว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้เห็นเทวทูตที่หนึ่ง คือเด็กแดงๆ เด็กยังอ่อนนอนหงาย เปื้อนมูดคูดปัสสาวะอุจจาระของตน อยู่ในหมู่มนุษย์บ้างหรือ เทวทูตที่สองคือ ท่านไม่ได้เห็นหญิงชาย มีอายุ แปดสิบ ปี เก้าสิบ ปี หรือร้อยปีนับแต่เกิดมา เป็นผู้ชราซี่โครงคด หลังงอ ถือไม้เท้างกเงิ่น เดินไปกระสับกระส่ายล่วงวัยหนุ่มสาวไปฟันหักผมงอกหนังเหี่ยวย่นศีรษะร้านผิวตกกระในหมู่มนุษย์บ้างหรือ เทวทูตที่สาม ท่านไม่ได้เห็นหญิงหรือชายผู้ป่วยทนทุกข์เป็นไข้หนักนอนเปื้อนมูดคูดอุจจาระปัสสาวะของตนมีคนอื่นคอยพยุงลุกพยุงเดินในหมู่มนุษย์บ้างหรือ เทวทูตที่สี่คือ ท่านไม่ได้เห็นพระราชาทั้งหลายในหมู่มนุษย์ จับโจรผู้ประพฤติผิดมาแล้วสั่งลงกรรมกรลงโทษต่างชนิดกันบ้างหรือ เทวทูตที่ห้าคือท่านไม่ได้เห็นหญิงหรือชายที่ตายแล้ววันหนึ่งหรือสองวันหรือสามวันขึ้นพองเขียวช้ำมีน้ำเหลืองเยิ้มในหมู่มนุษย์บ้างหรือ สัตว์นั้นตอบว่าเห็นเจ้าค่ะ พระยายมจึงกล่าวต่อว่า พ่อมหาจำเริญ เมื่อท่านรู้มีสติ เป็นผู้ใหญ่แล้วมีความคิดอย่างนี้บ้างไหมว่า แม้ตัวเราก็มีความเกิดเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเกิดไปได้ ควรที่เราจะทำความดีทางกายวาจาและใจ สัตว์นั้นตอบกลับไปว่า ข้าพเจ้าไม่อาจคิดได้เลยมัวแต่ประมาทอยู่พระยายมกล่าวว่าพ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้ทำความดีทางกายทางวาจาและทางใจไว้เลยเพราะมัวประมาทเสียดังนั้นเรานายนิรยบาลจักลงโทษโดยอาการที่ท่านได้ประมาทแล้ว ก็บาปกรรมนี้ไม่ใช่มารดาทำให้ท่าน ไม่ใช่บิดาทำให้ท่านไม่ใช่พี่ชายน้องชายทำให้ท่าน ไม่ใช่พี่น้องหญิงทำให้ท่านไม่ใช่มิตรอำมาตย์ทำให้ท่าน ไม่ใช่ญาติสาโรหิตทำให้ท่านไม่ใช่สมณะหรือพราหมณ์ทำให้ท่าน ไม่ใช่เทวดาทำให้ท่าน ตัวท่านเองทำเข้าไว้เองดังนั้นท่านเท่านั้นจะเสวยวิบากของบาปกรรมนี้ เมื่อพญายมเอาอกเอาใจไต่ถามถึงเทวทูตทั้งห้ากับสัตว์นั้นแล้ว ก็ทรงนิ่งอยู่ ภิกษุทั้งหลายเรานายนิรยบาลจะให้สัตว์นั้นกระทำเหตุชื่อการจำห้าประการคือตึงตะปูเหล็กแดงที่มือข้างที่หนึ่งข้างที่สองเท้าข้างที่หนึ่งข้างที่สองตรงกลางทรวงอกสัตว์นั้นจะเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในนรกนั้นและยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมยังไม่สิ้นสุด ภิกษุทั้งหลายเรานายนิรยบาลจะจับสัตว์นั้นขึงพืชแล้วเอาผึ่งถาก สัตว์นั้นจะเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในนรกนั้นและยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุดภิกษุทั้งหลายเรานายนิรยบาลจะจับสัตว์นั้นเอาเท้าขึ้นข้างบนเอาหัวลงข้างล่างแล้วถากด้วยพระ ภิกษุทั้งหลาย เรานายนิรยบาลจะเอาสัตว์นั้นเทียมรถและให้วิ่งกลับไปกลับมาบนแผ่นดินที่มีไฟติดทั่วรุกโพรงโชติช่วง ภิกษุทั้งหลาย เรานายนิรยบาลจะให้สัตว์นั้นปีนขึ้นปีนลงซึ่งภูเขาถ่านเพลิงลูกใหญ่ที่มีไฟติดทั่วรุกโพรงโชติช่วง ภิกษุทั้งหลาย เรานายนิรยบาลจะจับสัตว์นั้น เอาเท้าขึ้นข้างบนเอาหัวลงข้างล่างแล้วพุ่งลงไปในหม้อทองแดงที่มีไฟติดทั่วรุกโพรงโชติช่วงสัตว์นั้นจะเดือดพร่านเป็นฟองอยู่ในหม้อทองแดงนั้นเขาเมื่อเดือดเป็นฟองอยู่จะพร่านขึ้นข้างบนครั้งหนึ่งบ้างพร่านลงข้างล่างครั้งหนึ่งบ้างพร่านไปด้านขวางครั้งหนึ่งบ้างสัตว์นั้นจะเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในหม้อทองแดงนั้นและยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด ภิกษุทั้งหลายเรานายนิรยบาลจะโยนสัตว์นั้นเข้าไปในมหานรก ก็มหานรกนั้นมีสี่มุมสี่ประตูแบ่งไว้โดยส่วนเท่ากันมีกำแพงเหล็กล้อมรอบครอบไว้ด้วยแผ่นเหล็กพื้นของมหานรกนั้นล้วนเต็มไปด้วยเหล็กลุกโพรงแผ่ไปตลอดร้อยโยชน์รอบด้านตั้งอยู่ทุกเมื่อภิกษุทั้งหลายและมหานรกนั้นมีเปลวไฟพุ่งจากฝาด้านหน้าจดฝาด้านหลังพุ่งจากฝาด้านหลังจดฝาด้านหน้าพุ่งจากฝาด้านเหนือจดฝาด้านใต้พุ่งจากฝาด้านใต้จดฝาด้านเหนือพุ่งขึ้นจากข้างล่างจดข้างบนพุ่งจากข้างบนจดข้างล่างสัตว์นั้นจัดเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในมหานรกนั้นและยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุดภิกษุทั้งหลายย่อมมีสมัยที่ในบางครั้งบางคราวโดยร่วงระยะกาลนานประตูด้านหน้าของมหานรกจะเปิดสัตว์นั้นจะรีบวิ่งไปยังประตูนั้นโดยเร็วย่อมถูกไฟไหม้ผิวไหม้หนังไหม้เนื้อไหม้เอ็นแม้กระดูกทั้งหลายก็เป็นควันตลบแต่อวัยวะที่สัตว์นั้นยกขึ้นแล้วจะกลับคืนรูปเดิมทันทีและในขณะที่สัตว์นั้นใกล้จะถึงประตูประตูนั้นจะปิดสัตว์นั้นย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในมหานรกนั้นและยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด ถึงแม้สัตว์นั้นจะออกจากประตูได้แต่ว่ามหานรกนั้นมีนรกเต็มไปด้วยคูถใหญ่ประกอบอยู่รอบด้านสัตว์นั้นจะตกลงไปในนรกคูถนั้นและนรกคูถนั้นมีหมู่สัตว์ปากดังเข็มคอยเชือดเฉือนผิวแล้วเชือดเฉือนหนังแล้วเชือดเฉือนเนื้อแล้วเชือดเฉือนเอ็นเชือดเฉือนกระดูกแล้วกินเยื่อในกระดูกสัตว์นั้นย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในนรกคูถนั้นและยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุดภิกษุทั้งหลายและนรกคูถนั้นมีนรกเต็มไปด้วยเถ้ารึงใหญ่ขี้เถ้าร้อนประกอบอยู่รอบด้านสัตว์นั้นจะตกลงไปในนรกเถ้ารึงนั้น สัตว์นั้นย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในนรกเถ้ารึงนั้นและยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด ภิกษุทั้งหลาย และนรกเท่ารึงนั้นมีป่างิ้วใหญ่ประกอบอยู่รอบด้าน ต้นสูงชะลูดขึ้นไปโยชน์หนึ่ง มีหนามยาวสิบหกองคุลี มีไฟติดทั่วรุกโพรงโชติช่วงเหล่านายนิรยบาลจะบังคับให้สัตว์นั้นขึ้นขึ้นลงลงที่ต้นงิ้วนั้น สัตว์นั้นย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้า เจ็บแสบอยู่ที่ต้นงิ้วนั้น และยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด ภิกษุทั้งหลาย และป่างิ้วนั้นมีป่าต้นไม้เป็นดาบใหญ่ ประกอบอยู่รอบด้าน สัตว์นั้นจะเข้าไปในป่านั้น จะถูกใบไม้ที่ลมพัด ตัดมือบ้าง ตัดเท้าบ้าง ตัดทั้งมือและเท้าบ้าง และตัดใบหูบ้าง จมูกบ้าง ใบหูและจมูกบ้าง สัตว์นั้นย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในป่าต้นไม้ที่มีดาบนั้น และยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด ภิกษุทั้งหลาย และป่าต้นไม้มีใบเป็นด่างนั้น มีแม่น้ำใหญ่น้ำเป็นด่าง ประกอบอยู่รอบด้าน สัตว์นั้นจะตกลงไปในแม่น้ำนั้น จะลอยอยู่ในแม่น้ำนั้นตามกระแสบ้าง ทวนกระแสบ้าง ทั้งตามและทวนกระแสบ้าง สัตว์นั้นย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในแม่น้ำนั้น และยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด ภิกษุทั้งหลาย เหล่านายนิรยบาลพากันเอาเบ็ดเกี่ยวสัตว์นั้นขึ้นวางบนบก แล้วกล่าวอย่างนี้ว่า พ่อมหาจำเริญ เจ้าต้องการอะไร สัตว์นั้นบอกอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าหิวเจ้าค่ะ เหล่านายนิรยบาลจึงเอาขอเหล็กร้อนมีไฟติดทั่วลุกโพรงโชติช่วงเปิดปากออก แล้วใส่ก้อนโลหะร้อนมีไฟติดทั่วลุกโพรงโชติช่วงเข้าในปาก ก้อนโลหะนั้นจะไหม้ริมฝีปากบ้าง ไหม้ปากบ้าง ไหม้คอบ้าง ไหม้ท้องบ้างของสัตว์นั้น พาเอาไส้ใหญ่บ้าง ไส้น้อยบ้างออกมาทางส่วนเบื้องล่าง สัตว์นั้นย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ที่นั่นและยังไม่ตาย ตราบเท่าบาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด ภิกษุทั้งหลาย เหล่านายนิรยบาลกล่าวกับสัตว์นั้นว่า พ่อมหาจำเริญ เจ้าต้องการอะไร สัตว์นั้นบอกว่า ข้าพเจ้ากระหายพระเจ้าค่ะ เหล่านายนิรยบาลจึงเอาขอเหล็กร้อนมีไฟติดทั่วรุกโพรงโชติช่วง เปิดปากออกแล้วเอาน้ำทองแดงร้อนมีไฟติดทั่วรุกโพรงโชติช่วง กรอกเข้าไปในปาก น้ำทองแดงนั้นจะไหม้ริมฝีปากบ้าง ไหม้ปากบ้าง ไหม้คอบ้าง ไหม้ท้องบ้างของสัตว์นั้น พาเอาไส้ใหญ่ไส้น้อยออกมาทางส่วนเบื้องล่างบ้าง สัตว์นั้นย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ณที่นั้น และยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด ภิกษุทั้งหลาย เรานายนิรยบาลจะโยนสัตว์นั้นเข้าไปในมหานรกอีก ภิกษุทั้งหลาย เรื่องนี้เคยมีมาแล้ว พระยายมได้มีความดำริในใจอย่างนี้ว่า พ่อเจ้าพระคุณเอ๋ย เราสัตว์นรกที่ทำกรรมอันเป็นบาปไว้ในโลก ย่อมถูกนายนิรยบาลลงกรรมกรต่างชนิด เห็นอย่างนี้แล้ว ก็ขอให้เราได้ความเป็นมนุษย์ ขอให้คถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ เสด็จอุบัติขึ้นในโลก ขอเราได้นั่งใกล้พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ขอพระองค์ผู้มีพระภาคพระองค์นั้นพึงทรงแสดงธรรมแก่เรา ขอให้เรารู้ทั่วถึงธรรม ของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเถิด ภิกษุทั้งหลาย เรื่องนี้เราไม่ได้ฟังสมณะหรือพราหมณ์อื่นๆ แล้วจึงมาบอก เราบอกเรื่องนี้เพราะเรารู้เอง เห็นเอง ปรากฏเองทั้งนั้น นรชนเหล่าใดยังเป็นมานพหรือคนหนุ่ม คนยังไม่แก่ มนุษย์ผู้ยังหลง ยังประมาท ยังติดในโลกียสุข ไม่ว่าจะหนุ่มหรือแก่ก็ตาม ผู้ยังไม่ตื่นรู้อันมีเทวทูต เด็กทารก เตือนเรื่องความเกิด คนแก่ เตือนเรื่องความแก่ คนป่วย เตือนเรื่องความเจ็บป่วย คนถูกลงโทษโดยกฎหมาย เตือนเรื่องผลของการทำผิด ศพ เตือนเรื่องความตาย ตักเตือนแล้วประมาทอยู่ นรชนเหล่านั้นจะเข้าถึงหมู่สัตว์อันเร็ว ถึงความเศร้าโศกสิ้นกาลนาน ส่วนนรชนเหล่าใดเป็นสัตบุรุษ บุคคลผู้ประเสริฐ ผู้ตรง ผู้จริงใจ ผู้ประพฤติดี ผู้สงบระงับในโลกนี้ อันเทวทูตตักเตือนแล้ว ย่อมไม่ประมาทในธรรมของพระอริยะ ในการไหนๆ เห็นภัยในความถือมั่นอันเป็นเหตุแห่งชาติ และมรณะ และไม่ถือมั่นหลุดพ้นในธรรม เป็นที่สิ้นชาติและมรณะได้ นรชนเหล่านั้นเป็นผู้ถึงความเกษม มีสุข ดับสนิทในปัจจุบัน ล่วงเวรและภัยทั้งปวง และเข้าไปล่วงทุกข์ทั้งปวงได้ บรรลุธรรมเพื่อพ้นนรก